อย่ามาจับมือหนู น้าไม่ใช่แม่หนู อีกอย่างหนูก็ไม่ใช่ลูกน้าด้วย
นางแพทย์สยา แกยังมีหน้ามาถามอีกนะ ว่าลูกฉันกลับบ้านมาตอนไหนอ่ะ ก็แกเองไม่ใช่หรอ ที่ไล่ตีลูกฉัน ไล่ตะเพิดลูกฉันอย่างกับหมูกับหมา เพื่อที่แกจะได้เสวยสุขกับชู้ของแกอย่างสบายใจ
ถ้าหลานฉันเป็นอะไรอ่ะแกมีปัญญาชดใช้หรอโอ้ยเป็นหมันมีลูกก็ไม่ได้ <laughs> และยังทำตัวแย่ๆแบบนี้อีก
น้องแบมแบมคะลูก เดี๋ยวเราส่งคุณพ่อขึ้นรถแล้ว คุณแม่จะพาน้องแบมแบมไปเดินห้างนะ ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ตุ๊กตาสวยๆไง
เห็นคุณตามใจแบมแบมขนาดเนี้ย ผมก็อิจฉานะสิ
คุณคะ ก็เรามีแค่น้องแบมแบมที่เป็นลูกสาวคนเดียวของเราสองคนไงคะ ก็ต้องเอาใจแกหน่อยสิคะ คุณน่ะ รีบไปทำงานได้แล้วค่ะ
แบมแบมลูก แบมแบมก็อย่าดื้อกับแม่นะลูกรู้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยววันที่ว่างเนี่ยพ่อจะพาไปเที่ยวสวนสนุก
ค่ะ
ไปก่อนนะ
ค่ะ
อย่ามาจับมือหนู น้าไม่ใช่แม่หนู อีกอย่างหนูก็ไม่ใช่ลูกน้าด้วย
แบมแบม จะไปไหนอะรอแม่ด้วย เจ็บขาไปหมดแล้วเนี่ย ขาก็แดงไปหมดเลย แบมแบมนะลูก ตามหามาหลายชั่วโมงแล้วอะแล้วลูกไปไหนเนี่ย หรือว่าเราจะโทรหาแดเนียลดี ถ้าโทรหาแดเนียลก็กลัวเขาจะไม่มีสมาธิในการทำงานอีก
เอาไผ่ไปไหนล่ะครับ
ก็คงแอบคุณไปเที่ยวแรดๆอยู่นั่นแหละค่ะ ถึงได้ไล่น้องแบมแบม ลูกสาวของเรากลับบ้านมาคนเดียวแบบเนี้ย
อะไรนะไผ่เนี่ยนะไล่แบมแบมกลับบ้าน แบมแบมจริงไหมลูก
นี่ แกมีสิทธิ์อะไรมาคาดคั้นแบมแบมเขา แค่เขาวิ่งกลับบ้านเขาแค่แค่นี้เขาก็เหนื่อยแล้วนะ ฉันว่าแกรอถามเมียแกดีกว่า ว่ามีสิทธิ์อะไรมาไล่หลานสุดที่รักของฉันหึถามเลย
ทำไมโทรไม่ติดนะ
คงยุ่งกับใครอยู่หรือเปล่าล่ะคะ ถึงไม่รับโทรศัพท์
นั่น นั่นสิเนาะยุ่งกับใครอยู่เนาะ
แบมแบมคะลูก ลูกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แม่วิ่งตามหาหนูทั้งวันเลย
นางแพทย์สยา แกยังมีหน้ามาถามอีกนะ ว่าลูกฉันกลับบ้านมาตอนไหนอ่ะ ก็แกไม่ใช่หรอที่ไล่ตีลูกฉันไล่ตะเพิดลูกฉันอย่างกับหมูกับหมา เพื่อที่แก จะได้เสวยสุขกับชู้ของแกอย่างสบายใจ นี่ถ้าลูกฉันเป็นอะไรขึ้นมานะฉันไม่เอาแกไว้แน่
ใช่ มันจะมากเกินไปแล้วนะเนี่ยแกมีสิทธิ์อะไรมาตีหลานฉันมาไล่หลานฉัน ถ้าหลานฉันเป็นอะไรอ่ะแกมีปัญญาชดใช้หรอโอ้ยเป็นหมันมีลูกก็ไม่ได้ <laughs> และยังทำตัวแย่ๆแบบนี้อีก
ใจเย็นก่อนนะทุกคน ใจเย็นก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมถามแบมแบมก่อนว่าเรื่องจริงเป็นยังไง แบมแบม มาหาพ่อสิลูก ไหนบอกพ่อมาสิลูกว่าความจริงเป็นยังไง หึ อย่าโกหกพ่อนะ จำได้ไหมที่พ่อบอกอะถ้าเกิดโกหกอะ หนอนจะขึ้นเต็มปากเลยนะรู้ไหม
ก็คุณแม่ส่งข้อความมาหา บอกว่าให้น้องแบมแบมวิ่งกลับมาที่บ้าน แต่ห้ามให้น้าไผ่รู้ ถ้าน้องแบมแบมทำตามน้องแบมแบมจะได้ขนมเยอะแยะเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ ก็ฉันอยากมาหาลูกอยากซื้อของให้ลูก การที่ฉันจะให้ลูกวิ่งกลับมาที่บ้านอ่ะ มันผิดตรงไหนหรอ แดเนียลคุณต้องเข้าใจนะ ว่าระหว่างแม่แท้ๆ กับอีแม่เลี้ยงใจร้ายอ่ะ ลูกจะอยากอยู่กับใคร ช่วยกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์สักทีเถอะ ฉันเป็นแม่แท้ๆนะ ก็ต้องอบรมสั่งสอนลูกได้ดีกว่าเมียใหม่ของคุณอยู่แล้ว
คุณน่ะเหรอ จะมาเป็นแม่ที่ดีของน้องแบมแบม จะมาสั่งสอนน้องแบมแบม ทั้งตอแหล และเสแสร้ง ใส่ความคนอื่นด้านด้านแบบเนี้ย เนี่ยเหรอ ที่เรียกว่าแม่ที่ดีอ่ะ
ฉันเป็นแม่แท้ๆนะ ก็ต้องอบรมสั่งสอนลูกได้ดีกว่าเมียใหม่ของคุณอยู่แล้ว ไม่เชื่อก็ลองถามแบมแบมดูสิ ว่าลูกอยากอยู่กับใคร แบมแบมคะ หนูอยากอยู่กับแม่ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหม บอกพ่อเขาไปสิใช่ไหม
นี่คุณเหรอ จะมาเป็นแม่ที่ดีอะ สอนน้องแบมแบมให้เป็นคนโกหก ใส่ร้ายคนอื่นหน้าด้านแบบนี้ เห็นแก่ตัวไม่พอ ยังใช้ลูกเป็นเครื่องมืออีก แบบนี้เหรอ ที่เขาเรียกว่าแม่ที่ดีอะ แหม ทำมาโหยหาครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วตอนที่เดเนียลอ่ะ บริษัทเขาล้มละลายอ่ะ ทำไมคุณ ถึงทิ้งลูก ทิ้งสามี ไปโหยหาความสุข ให้ตัวเองล่ะ ก็อย่างว่าเนาะ โดนแฟนทิ้งปุ๊บ ก็กลับมาหาเดเนียลปั๊บเลย ยิ่งพูด ก็เหมือนยิ่งปลอมเนาะ ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ถ้าจะกลับมาหาเดเนียล เพราะสมบัติทั้งหมดฉันก็เสียใจด้วยนะ เพราะฉันถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท ทั้งรถแล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็นชื่อของฉัน แล้วก็ เงินในธนาคารทั้งหมด ก็เป็นของฉันด้วยนะ รวยซะ
ผมว่าคุณออกไปได้แล้ว คุณไม่ต้องใช้แบมแบมเป็นเครื่องมือต่อรองความต้องการของผมนะ ออกไปได้แล้ว คุณแม่ครับ ผมรู้นะครับว่าคุณแม่รักหลาน และอยากให้เราเนี่ย เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่แม่ลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าเรามีทุกวันนี้ ได้เพราะใคร ตั้งแต่ธุรกิจผมล้มละลายอ่ะ ผมไม่มีเงินสักบาท ที่ซื้อข้าวให้แบมแบมกิน พาแม่ไปหาหมอ เมื่อหลายปีก่อน ที่หยกทิ้งเราไปอ่ะ ครอบครัวเราเป็นยังไงแม่ก็รู้ดีนี่ครับ จนมีไผ่เข้ามา ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำงานหามรุ่งหามค่ำ จนทำให้ธุรกิจผมตอนนี้กลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมบอกแม่อีกอย่างนะครับแม่ ไผ่ไม่ได้เป็นหมันนะครับ
จริงเหรอ อ๋อ ไม่ได้เป็นหมันแล้ว ทำไมไม่มีลูกอ่ะ
คุณคะ ฉันจะไม่มีลูกกับคุณนะคะ
ทำไมนะครับ
ฉันอยากให้น้องแบมแบม เป็นลูกสาวคนเดียวของเราสองคนนะคะ ถ้าเราสองคนมีลูกด้วยกัน ฉันห่วงในความรู้สึกของน้องแบมแบม ฉัน ก็รักน้องแบมแบมเหมือนลูกแท้ๆนี่แหละค่ะ ฉันอยากให้น้องแบมแบม มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อย่างกับคนอื่นเขาค่ะ
แบมแบมนี่โชคดีจังเลยนะ ที่มีแม่เลี้ยงของเขาเนี่ย รักเขาเหมือนลูกแท้ๆเลย
โถไผ่ แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษลูกทั้งสองคนด้วยนะ ที่แม่ทำไปอ่ะแบบไม่มีสติ ต่อไปเนี้ย แม่จะทำอะไรอ่ะแม่ต้องทบทวนให้ดีก่อน แม่จะไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัวเราอีกแล้วนะลูกนะ ยกโทษให้แม่นะลูกนะ
หนูรักแม่แพทที่สุดเลย หนูขอโทษนะคะ
ค่ะ แม่ไผ่ก็รักแบมแบมนะ